พาไปเช็คอินที่เที่ยวใหม่ๆบนเกาะลังกาวีที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซียนี้เราจะนั่งเรือจากไทยไปลังกาวีเลยจะขึ้นเรือจากเกาะหลีเป๊ะใช้เวลาเดินทางแค่1ชั่วโมงครึ่งออกจากเรือเห็นนกอินทรีก็แสดงว่าถึงแล้วเราก็สามารถเดินทางบนเกาะง่ายๆด้วยการเช่ารถฝนจองผ่านแอป
เป็นเกาะ ครั้ง โดย ใช้ เดิน และ
Klook มาราคาดีมาก 1วันจ่ายแค่ 460 รถก็ขับง่ายพวงมาลัยขวาเหมือนเรา
เช่า แล้ว ทั้งทริป
นี้คือ Klook รับจบตั๋วเรือเฟอร์รี่เช่ารถแล้วก็ที่เที่ยวฝนจองผ่านแอป
ทั้ง
Klook หมดเลยไฮไลท์บนเกาะนี้ก็คือลังกาวีสกายแคปอันดับเคเบิลคาร์ที่ชันที่สุดในโลกอันนี้แหละแลนด์มาร์คใหม่ชมวิวที่ทำเป็นสกายวอล์กกระจกจากจุดนี้ก็หวาดเสียวแล้วนั่งเคเบิลคาร์ต่อไปจนสุดก็จะเจอกับอีกหนึ่งไฮไลท์หนึ่งในสะพานโค้งที่ยาวที่สุดในโลกที่เรียกกันว่าลังกาวีสกายบริดจ์วิวได้แบบ
ส่วน ติด และ จุด มอง และ เรา เป็น หรือ ชม
360 องศาถ้าใครมาเกาะนี้ไม่ได้ถ่ายรูปกับนกตัวนี้ก็เหมือนมาไม่ถึงตอนกลางคืนก็คือไม่ร้อนดีส่วนอีกหนึ่งที่เที่ยวที่เปิดใหม่เขาจะเปิดให้เข้าชมในช่วงกลางคืนการเล่าเรื่องราวตำนานชื่อดังในลังกาวีมาในรูปแบบ
และ มา ส่วน ที่ เป็น ที่
immersive park เวลาเดินเกือบชั่วโมงได้รูปแบบใหม่ที่มีครั้งแรกในมาเลเซียเลยกำลังหาที่เที่ยวใกล้ๆไทยลังกาวีนี่คือตอบโจทย์ทั้งหมดที่เล่ามาก็จองในแอป
ใช้ เป็น ใคร และ
Klook ได้หมดเลยลืมแคปโค้ดรถนี้ไว้ใช้รถกันด้วยนะ
อย่า